มหัศจรรย์การอ่านอัลกุรอาน มีรายงานจากอับดุลเลาะห์บินอัมรอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ในวันอาคิเราะห์จะถูกกล่าวแก่ผู้ที่อ่านอัลกุรอานว่า จงอ่านและจงเลื่อนขึ้นตามระดับขั้นในสวรรค์ และจงอ่านอย่างชัดถ้อยชัดคำ ดังที่ท่านเคยอ่านในโลกดุนยา หมายถึงโลกนี้มาก่อน เพราะชั้นสวรรค์ที่เจ้าจะได้รับคืออายะสุดท้ายที่ท่านได้อ่านอัลกุรอานจบ บันทึกโดยอัตติรมีซีหมายเลขฮะดีษ 2914 มีรายงานจากอบูอุมามะ อันบาฮีลี รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอาน เพราะอัลกุรอานนั้นจะมาให้ความช่วยเหลือต่อเขาในวันกิยามะห์ พวกท่านจงอ่านอัสซะรอไว้ คือซูเราะห์อันบากอเราะห์และซูเราะห์อาลีอิมรอน เพราะทั้งสองจะมาในวันกิยามะห์ดุจดังเมฆสองก้อน หรือร่มสองคัน หรือประดุจดังนกสองฝูงที่กางปีกปกป้องเจ้าของ ทั้งสองซูเราะห์นั้นท่านทั้งหลายจงอ่านซูเราะห์อันบากอเราะห์ เพราะการอ่านมันนั้นเป็นความบารอกะจำเริญ การละเลยต่อซูเราะห์อันบากอเราะห์ไม่อ่านถือว่าขาดทุน และผู้ที่ปลุกเสกคุณไสยไม่อาจชนะซูเราะห์อันบากอเราะห์ได้ บันทึกโดยมุสลิมหมายเลข 804 มีรายงานจากอาอิชะห์รอดิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่ชำนาญในการอ่านอัลกุรอานนั้น จะอยู่ร่วมกับมลาอิกะห์ผู้จดบันทึกอีกทั้งมีเกียรติ และผู้ที่อ่านอัลกุรอานอย่างตะกุกตะกัก หมายถึงอ่านไม่คล่อง แต่เขาก็พยายามอ่าน เขาจะได้ผลบุญสองเท่า บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลขฮะดิษ 4937 และมุสลิมหมายเลขฮะดิษ 798 มีรายงานจากอิบนูมัสอูด รอดิยัลลอฮุอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่อ่านอัลกุรอานหนึ่งตัวอักษร เขาจะได้รับหนึ่งความดีงาม โดยหนึ่งความดีงามนั้นจะเพิ่มทวีคูณเป็น 10 เท่า ฉันไม่ได้บอกว่าอลิฟลามมีมเป็นหนึ่งอักษร แต่อลิฟเป็นหนึ่งอักษร ลามเป็นหนึ่งอักษร มีมก็เป็นอีกหนึ่งอักษร บันทึกโดยอัตติรมีซีหมายเลข 2910 ท่านได้กล่าวว่า เป็นฮะดิษฮะซันซอฮีฮ์คอรีบ มีรายงานจากอบูฮูรอยเราะห์ รอดิยัลลอฮุอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ในอัลกุรอานนั้นจะมีอยู่ซูเราะห์หนึ่งซึ่งมีทั้งหมด 30 อายะห์ โดยที่ซูเราะห์นี้จะวิงวอนขอการอภัยโทษให้กับผู้ที่ทำการอ่านซูเราะห์นี้ ซึ่งซูเราะห์นั้นก็คือซูเราะห์ตะบา รอกะลซีบิยาดีฮินมุน หมายถึงซูเราะห์อันมุน รายงานโดยอัตติรมีซีหมายเลข 891 มีรายงานจากอบูซะอีดอันคุดรี รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่บรรดาซอฮาบะห์ว่า มีใครในพวกท่านสามารถที่จะอ่าน1 ใน 3ของอัลกุรอานได้ทุกคืนไหม เหล่าซอฮาบะห์ต่างรู้สึกว่ามันเป็นการยากจึงตอบท่านนบีไปว่า แล้วใครในหมู่พวกเราเล่าที่จะทำเช่นนั้นได้โอ้รอซูลของอัลเลาะห์ท่านรอซูลจึงพูดว่า ก็ซูเราะห์อันอิคลาสไง เท่ากับ1 ใน 3ของคัมภีร์อัลกุรอาน บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข 5015 จากส่วนหนึ่งของฮาดิส มีรายงานจากอบูฮูรอยเราะห์รอดิยัลลอฮูอันฮูกล่าวว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า และไม่มีกลุ่มบุคคลใดที่รวมตัวในบ้านหลังหนึ่งจากบ้านของอัลเลาะห์หมายถึงมัสยิด แล้วพวกเขาต่างอ่านคัมภีร์ของอัลเลาะห์อัลกุรอาน พร้อมทั้งศึกษาทำความเข้าใจกับคัมภีร์นั้น นอกจากความสงบจะถูกประทานลงมาแก่พวกเขา ความเมตตาของอัลเลาะห์ก็จะถูกแผ่ให้แก่พวกเขา มวลมลาอีกะจะสยบปีกให้แก่พวกเขา แล้วอัลเลาะห์ก็จะดำรัสถึงพวกเขากับผู้ใกล้ชิดพระองค์ด้วยความภาคภูมิใจ ส่วนคนที่ละเลยต่อการทำดี เขาจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากศักดิ์ศรีและชาติตระกูลของเขา บันทึกโดยมุสลิมฮาดิสเลขที่ 2699 มีรายงานจากอบูมูซา รอดิยัลลอฮุอันฮูกล่าวว่า ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อุปมาผู้ศรัทธาที่อ่านอัลกุรอาน และปฏิบัติตามคำสอนของอัลกุรอาน อุปไมยดังผลส้มที่มีรสชาติดี อีกทั้งมีกลิ่นหอม อุปมาผู้ศรัทธาที่ไม่อ่านอัลกุรอาน และปฏิบัติตาม อุปไมยดังผลอินทผลัมที่มีรสชาติดีแต่ไร้กลิ่นหอม อุปมาคนมูนาฟิกหมายถึงคนกลับกลอกที่อ่านอัลกุรอาน อุปไมยดังใบโหระพา ซึ่งมีกลิ่นหอมแต่มีรสชาติขม และอุปมาคนมูนาฟิก คนกลับกลอกที่ไม่อ่านอัลกุรอาน อุปไมยดังบวบขม ที่มีรสขมและไม่มีกลิ่น บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลขฮาดิส 5059 และมุสลิมหมายเลขฮาดิส 797 มีรายงานจากอุสมาน รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่พวกท่านคือ ผู้ที่ศึกษาและทำการสอนอัลกุรอาน บันทึกโดยอันบุคอรีฮาดิสเลขที่ 5027 มีรายงานจากอับดุลเลาะห์บินมัสอูด รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่ฉันว่า จงอ่านอัลกุรอานให้ฉันฟังสิ ฉันจึงกล่าวว่าโอ้ท่านรอซูลุลเลาะห์ฉันจะอ่านให้ท่านฟังได้อย่างไรทั้งที่มันถูกประทานลงมาแก่ท่าน ท่านรอซูลกล่าวว่า ฉันอยากฟังอัลกุรอานจากคนอื่นนอกจากฉัน ฉันหมายถึงอับดุลเลาะห์บินมัสอูดจึงอ่านซูเราะห์อันนิซาจนฉันอ่านไปถึงอายะ แล้วอย่างไรเล่าเมื่อเรานำพยานคนหนึ่งจากแต่ละประชาชาติมา และเราได้นำเจ้ามาเป็นพยานต่อชนเหล่านี้ ท่านรอซูลซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เพียงพอแล้ว ฉันจึงหันไปมองอย่างท่าน แล้วเห็นน้ำตาได้ไหลออกมาจากสองตาของท่าน บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลขฮะดิษ 5050 และมุสลิมหมายเลขฮะดิษ 800 มีรายงานจากอับดุลเลาะห์บินอุมัร รอดิยัลลอฮุอันฮูเล่าว่า ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีการอิจฉากันนอกจากในสองกรณีคือ บุคคลหนึ่งที่อัลเลาะห์ประทานความรู้อัลกุรอานให้กับเขา และเขาได้ดำรงตน ทั้งอ่านและปฏิบัติตามอัลกุรอาน ทั้งกลางวันและกลางคืน และบุคคลหนึ่งที่อัลเลาะห์ประทานทรัพย์สินแก่เขา และเขาได้บริจาคไปทั้งกลางวันและกลางคืน บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข 5025 และมุสลิมหมายเลข 815 จากอัลกุรอานซูเราะห์ฟาติรอายะที่ 29 ถึง 30 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า แท้จริงบรรดาผู้อ่านคัมภีร์ของอัลเลาะห์และดำรงการละหมาด และบริจาคสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขาโดยซ่อนเร้นและเปิดเผย โดยหวังการค้าที่ไม่ซบเซาหมายถึงผลบุญในอาคีเราะห์เพื่อพระองค์จะทรงตอบแทนรางวัลของพวกเขาให้แก่พวกเขาอย่างครบถ้วน และจะทรงเพิ่มความโปรดปรานของพระองค์ให้แก่พวกเขา แท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงชื่นชม มีรายงานจากอบูฮูรอยเราะห์รอดิยัลลอฮุอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พวกท่านจงอย่าทำให้บ้านของพวกท่านเป็นเสมือนสุสาน แท้จริงชัยตอนจะหนีไปจากบ้านที่มีการอ่านซูเราะห์อันบากอเราะห์บันทึกโดยมุสลิม จากอัลกุรอานซูเราะห์อัสซูมัตอายะที่ 23 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า อัลเลาะห์ได้ทรงประทานคำกล่าวที่ดียิ่งลงมาเป็นคัมภีร์ คล้องจองกัน กล่าวซ้ำกัน ผิวหนังของบรรดาผู้ที่เกรงกลัว พระเจ้าของพวกเขาจะลุกชันขึ้น เนื่องด้วยได้สยบต่อโองการนั้น แล้วผิวหนังของพวกเขาและหัวใจของพวกเขาจะสงบลงสู่การรำลึกถึงอัลเลาะห์นั่นคือการชี้นำทางของอัลเลาะห์พระองค์จะทรงชี้นำทางแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และผู้ใดที่อัลเลาะห์ทรงให้เขาหลงทาง ดังนั้นสำหรับเขาจะไม่มีผู้ชี้นำทาง จากอัลกุรอานซูเราะห์อันอิสรออายะที่ 9 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า แท้จริงอัลกุรอานนี้นำสู่ทางที่เที่ยงตรงยิ่ง และแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธาที่ประกอบความดีทั้งหลายว่าสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับการตอบแทนอันยิ่งใหญ่